สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนไลน์กับคุณนะครับผมคุณผมเป็นนักการตลาดออนไลน์ครับวันนี้นะครับผมได้รับ message จาก follower ครับถามว่าผมมีการออกแบบ thumbnail YouTube ยังไงให้มันดูดีให้มันน่าสนใจสามารถสอนพวกเขาได้หรือไม่นะครับได้ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออกแบบ thumbnail ของผมนะครับด้วยโปรแกรมออนไลน์ที่ชื่อว่า Canva สามารถใช้งานได้ง่ายจริงๆครับก่อนที่จะไปชมกันนะครับผมฝากให้คุณกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่หลายๆคนคงจะรู้จักกันนะครับในการออกแบบผลงานต่างๆออกแบบ thumbnail ผมก็ใช้นะครับซึ่ง Photoshop นะครับมันจะต้องใช้ skill ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคุณจะต้องรู้จักการวาง layer รู้จักการดาวน์โหลดฟอนต์ต่างๆนะครับเพื่อมาใช้กับตัวโปรแกรมซึ่งมันทำให้นะครับใครที่ไม่มีความสามารถไม่มี skill ตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างยากนะครับแต่หลังจากที่ผมได้มารู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva ครับ Canva นะครับมันเป็นโปรแกรมออนไลน์ครับที่จะช่วยให้คุณนะครับออกแบบผลงานครีเอทีฟของคุณได้ง่ายมากๆเลยครับแล้ว Canva เนี่ยนะครับมันก็สามารถช่วยออกแบบได้หลากหลายผลงานมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโปสเตอร์หรือว่าจะเป็นออกแบบ YouTube วิดีโอนะครับที่ผมใส่ไว้ตอนต้นเนี่ยนะครับเป็นคลิปสั้นๆผมก็ใช้ Canva เนี่ยแหละครับในการออกแบบครับหรือว่าถ้าหากคุณอยากจะทำโบรชัวร์นะครับไปแจกใช้ Canva เลยครับออกแบบได้ง่ายแล้วก็สวยงามมากๆที่สำคัญนะครับถ้าหากคุณนะครับเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจอยากออกแบบ name card นะครับสำหรับแจกให้มันดู professional ให้มันดูมีสง่าราศีเนี่ยนะครับไปใช้ Canva ในการออกแบบได้เช่นกันครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมใช้ออกแบบสำหรับ YouTube นะครับก็อย่างเช่นตัว thumbnail เนี่ยนะครับก็สามารถออกแบบด้วย Canva ครับตัวโลโก้ของ YouTube Channel ผมก็ใช้ Canva ออกแบบเช่นกันครับมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับแค่กดคลิกแล้วก็ลากไปวางครับคุณก็สามารถได้ภาพสวยๆแล้วนะครับแต่นอกจากนี้นะครับมันยังมีเทคนิคอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณสามารถทำได้จาก Canva หลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่ามันแพงหรือเปล่าใช้ Canva เนี่ยเพราะว่ามันทำงานได้หลากหลายมากเลยใช่ไหมครับความจริงแล้ว Canva นะครับมันเริ่มต้นแค่ศูนย์บาทก็คือฟรีเลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดต่างๆนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะไม่สามารถใช้รูปภาพบางรูปภาพได้ซึ่งถ้าหากคุณอยากจะใช้รูปภาพบางรูปภาพนะครับคุณก็อาจจะต้องไปอัปเกรดเป็น Canva Pro ครับซึ่งเจ้าตัว Canva Pro นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมรู้สึกประทับใจมากโดยราคานะครับไม่ได้แพงเลยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อปีครับหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อปีแต่ว่าคุณสามารถหารกันได้ห้าคนครับก็ตกเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะอยู่กันที่ประมาณคนละยี่สิบห้าดอลลาร์เท่านั้นต่อปีครับยี่สิบห้าดอลลาร์มันก็จะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากคุณอยากจะใช้ Canva นะครับสมัครใช้ Canva ครับแล้วก็ไปหาเพื่อนๆครับมาหารกันครับเพื่อที่จะได้ใช้ Canva ในราคาที่ถูกลงนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าผมใช้ Canva ในการออกแบบ thumbnail YouTube ของผมยังไงให้มันดูดีแล้วให้คนเนี่ยอยากจะคลิกเข้าไปดูนะครับให้ CTR สูงๆเดี๋ยวผมจะไปสอนกันในคอมพิวเตอร์เลยครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในหน้าแดชบอร์ดของ Canva แล้วนะครับดูหน้าตาสวยงามแล้วก็ดูใช้งานง่ายมากๆนะครับตรงนี้นะครับคือคุณสามารถดูได้เลยว่าคุณอยากจะผลิต Creative แบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทำอีเวนต์ก็สามารถผลิต Creative ได้นะครับหรือจะทำเป็นวิดีโอก็ได้นะครับโอเคถ้าสมมุติเป็นโซเชียลมีเดียนะครับคุณจะสามารถสร้างอะไรได้บ้างก็จะเป็น Instagram Post ครับหรือ Instagram Story คือเขาก็จะออกแบบมาให้แล้วคุณก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาทำ YouTube Thumbnail นะครับก็เราสามารถเลือกได้เหมือนกันครับว่า YouTube Thumbnail เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงโอเค YouTube Thumbnail ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับเขาก็จะพาเรามาที่ Work Area ครับตัว Work Area ก็คือเป็น area ของการทำงานที่เราสามารถเริ่มออกแบบได้เลยนะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมอยากจะได้ thumbnail สีเหลืองใช่ไหมครับผมก็แค่กดตรงนี้ครับแล้วก็เลือกสีเหลืองเนาะหลังจากนั้นกด apply filter ผมก็จะเห็นแล้วว่ามันมีตัวอย่างอะไรบ้างที่เป็นสีเหลืองที่ผมจะสามารถนำไปใช้ได้ครับก็คือว่าถ้าอยากจะรู้ว่าอันไหนมันฟรีนะครับมันก็จะมีเครื่องหมายขึ้นคำว่าฟรีตรงนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยตรงนี้นะครับก็คือเป็นดีไซน์ที่ผมใช้สำหรับช่อง YouTube ของผมนะครับก็คือเป็นการออกแบบด้วยตัวผมเองเนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมกดคลิกเมื่อกี้นะครับเพื่อเพิ่มเป็น duplicate ขึ้นมานะครับ copy มันขึ้นมาใหม่แล้วตัวหนังสือตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ตามนี้เลยครับเราอยากได้ฟอนต์อะไรเราก็เลือกได้เลยนะครับหรือว่าเราอยากได้ฟอนต์สวยๆเก๋ๆกดตรง text ครับพอกดตรง text แล้วนะครับนี่เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีฟอนต์หลากสไตล์มากเลยที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับใส่เข้ามาเราก็จะได้ฟอนต์เก๋ๆแบบนี้เดี๋ยวผมเห็นไหมครับแบบนี้เลยก็สวยน่ารักดีมันก็ได้เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะแล้วตัวพื้นหลังนะครับสีเหลืองก็สามารถเปลี่ยนได้เราอยากได้เป็นสีอะไรก็เปลี่ยนได้เลยสีแดงสีเหลืองสีฟ้าโอเคแต่ผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันรูปภาพตรงนี้นะครับผมอยากจะเปลี่ยนรูปภาพใหม่ผมก็แค่อัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณก็ลากรูปภาพที่คุณจะใช้นะครับมาวางแล้วคุณจะลบ background ได้ยังไงนะครับสำหรับคนที่ใช้ Photoshop รู้เลยว่าจะต้องนั่งตัดทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อเอา background ออกครับไม่ต้องครับใน Canva ง่ายมากกด Effect เลยครับหลังจากนั้นนะครับใช้เอฟเฟกต์นี้ครับ background remover ครับกดแล้วดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป๊ะขนาดไหน อ้าว อย่าพัง <laughs> อย่าพึ่งจ้า มาก่อนจ้า โอเค มาไหม มาไหม ลุ้น โอเค มาแล้ว โอเค สวยมาก ก็คือมันตัดได้แบบละเอียดมากเลยนะครับ พู่กันก็ยังอยู่เลย ก็โอเค สมมุติว่าผมทำแบบนี้ก็ขยายใหญ่นะครับ แล้วก็วางเนาะ ผมอยากจะปรับอะไรใส่ ให้แสงมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ปรับเลย brightness เพิ่ม brightness โอเค ให้มันสว่างขึ้นหน่อย contrast ก็โอเค เพิ่มขึ้นนิดนึง saturation ให้สีมันสดๆหน่อย โอเค น่าจะได้แล้ว ประมาณนี้ พวกรูปภาพตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเครื่องหมาย question mark เนี่ยนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ โดยไปที่ elements เลยครับ พอได้ elements แล้วนะครับ เราสามารถ search ได้เลย เราอยากได้อะไร สมมุติว่าผมอยากได้เป็น arrow แล้วกันเนาะ เป็นลูกศร ผมอยากจะเพิ่มลูกศรเข้าไป แบบนี้เนาะ ก็สามารถกดได้เลย แล้วก็ลากเลยครับ ว่าอยากจะใส่อะไรตรงไหน ประมาณนี้ครับ หรือถ้าใครนะครับ อยากจะเปลี่ยน background ไม่อยากจะเป็น background แบบปกติแบบนี้นะครับ ใส่เป็นรูปภาพลงไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น อยากจะใส่เป็น โอเค เดี๋ยวผม โอเค รูปนี้ละกัน เข้ากับ ธีมพู่กัน อ่า แบบนี้ก็ลากลงไปวางได้เลย มันก็ได้ภาพที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ โอเค บางคนนะครับ อยากจะออกแบบโลโก้ให้กับช่อง YouTube นะครับ ตรงนี้เขาก็มีให้เหมือนกันครับ เป็นโลโก้กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็เลือกเลยครับว่าคุณชอบโลโก้เป็นสีประมาณไหนของผมชอบสีเหลืองเนาะ ผมก็เลือกสีเหลือง แล้วผมก็ดูเลยว่า โอเค รูปภาพประมาณไหนที่ผมสามารถนำไปปรับใช้ได้ โอเค ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะประมาณเนี้ย แบบเป็นมินิมอลมินิมอลหน่อย แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อสมมติว่าชื่อว่า ออนไลน์กับคุณ ก็ได้ครับแบบนี้ มันก็เก๋ๆดี หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีให้มันแบบสดหน่อยแบบตามสไตล์เรา
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ Canva นะครับ คุณสามารถไปทดลองใช้ Canva กันได้ฟรีๆเลยนะครับ สามารถออกแบบ thumbnail YouTube สวยๆ เอาไปใช้ทำงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณสนใจนะครับ อยากจะสมัคร Canva นะครับ คุณไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์แนะนำของผมนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้รับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ทุกวันอังคารและวันศุกร์เลยนะครับ และถ้าใครมีคำถามนะครับ อย่าลืมไปทิ้งคำถามของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ